วันนี้นะครับผมจะมารีวิวทะเลนะครับ ที่ Brookhaven อัปเดตมาก็จะมีอะไรบ้างนะครับ บ้านริมทะเลนะครับเจ็ดเก้าเก้า Robux ที่เป็นบ้านใหญ่ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นบ้านนี้ อันนี้เป็นบ้านฟรีนะครับ ที่มันไม่เขียนว่าล็อกนะครับ บ้านใหม่นั่นก็คือพวกบ้านนี้เลยนะครับนะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ ถ้ามันอยู่กลางทะเลมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเป็นบ้านนี้ก่อนนะครับ บ้านนี้ที่เขาอัปเดตมานะครับ อัปเดตมานานแล้วนะครับ แต่ถ้ามันอยู่กลางทะเลจะเป็นยังไงนะครับ เกาะก็จะขยายใหญ่ขึ้นนะครับ และเราก็ที่จะไม่ผิดนะครับ เราก็จะสามารถมาเลือกบ้านได้ครับตรงนี้นะครับ เล็กกลางใหญ่นะครับ ต้องรอห้าสิบกว่าวินะครับ นะครับ นี่มีกำลังสร้าง มีโครงสร้างแล้วอะไรพวกนี้นะครับ มันจะเป็นบ้านนี้นะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เข้ามาใหม่เข้ามานานแล้วนะครับ แต่มาอยู่กลางทะเลนะครับ เราไปเซิร์ฟเซิร์ฟ วี ไอ พี กันดีกว่านะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้นะครับ มัน มันต้องรอเวลาบ้านแล้วก็นะครับ แล้วก็ตรงนั้นต้องรอนะครับ แล้วก็เซิร์ฟ วี ไอ พี วางพลุสไม่ต้องไม่ต้องจำกัดด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมีจับเวลา แต่พอเราไปอยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี มันจะไม่จับเวลานะครับ อ่ะ เราไปเซิร์ฟ V กันเลยดีกว่าครับ เซิร์ฟ V กดตรงไหน อ่า เซิร์ฟ V เซิร์ฟ V นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> เซิร์ฟ V ต้องกดลงไป อ่าไม่เป็นไรนะครับ เอาเซิร์ฟปกติก็ได้นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟ V กดไม่ได้นะครับ หาไม่เจอ แล้วก็กดลงไปไม่ได้ อ่านะครับ ผมมาเซิร์ฟถัดไปนะครับ เพราะว่าขี้เกียจรอเวลานั่นเองนะครับ ผมจะมารีวิวบ้านนะครับ อ่ะ ตู้เซฟด้วยนะครับ เป็นบ้านนี้นะครับ <laughs> บ้านนี้มีคนจองแล้วนะครับ ไม่ทันไม่ทันนะครับ บ้านต่อไปบ้านต่อไป อ่ะบ้านนี้นะครับ บ้านนี้ อ่า หน้าเราแล้วช่างเท่จริงเลย อ่ะนะครับ เป็นบ้านนี้นะครับ อืมซึ่งตู้เซฟน่าจะเป็นชั้นบนนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ทะลุเข้ามาเลยนะครับ อยู่นี่นะครับ อยู่นี่นะครับ ขึ้นไป ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปแล้วก็ ไม่ใช่ ตรงนี้นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ตู้เซฟก็ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ บ้านหลังต่อไปก็ อ่า เซิร์ฟ <laughs> บ้านหลังต่อไปนะครับ ที่มาใหม่นะครับ ต่อไปที่มาใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ บ้านนี้อาจจะตู้เซฟยากหน่อยนะครับ บ้านที่มาใหม่ตู้เซฟอาจจะยากหน่อย อ่ารอนะครับ รอ ไม่มีเซิร์ฟ วี ไอ พี แล้วยากเลยนะครับ ต้องออกเซิร์ฟนะครับ มานะครับ เล่น ใช่ เราต้องการเล่นแล้ว อ่ะ ไปต่อนะครับ ไปกดที่บ้าน กดที่มุมมอง กดที่ว่างนะครับ อ่ะ ตอนนั้นนะครับ เรารีวิวพลุปน่าจะยังไม่จบ หรือจบแล้วนะครับ อ่ะ บ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวพลุปด้วยนะครับ เริ่มจากพลุปก่อนนะครับ ลืมรีวิวอะไรไปไหมครับ พลุป พลุปขอดูก่อนนะครับ พลุป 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 นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ พลุป เลื่อนลงไม่ได้นะครับ ก็จะเห็นแค่นี้นะครับ อ่า จะเห็นพวกนี้นะครับ พวกป้ายพวกนี้นะครับ อันนี้ อ่า น่าจะรีวิวครบหมดแล้วนะครับ อ๋อ ตรงนี้ครับ เห็นแล้วครับทุกคน นี่นะครับทุกคนตรงนี้ เลื่อนลงมานะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นหลุมศพนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ยังไม่รีวิวนะครับ อ่า อันนี้ก็จะวางของไม่จำกัดไม่ได้แล้วนะครับ เพราะไม่ใช่เซิร์ฟวีนะครับ ไปต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ กล่อง เหมือนเดิมนะครับ พวกนี้ แล้วก็มีกองนะครับ พวกกองนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่กีตาร์กองนะครับ แล้วที่พ่นไอพวกนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เออ นะครับ วางไม่ได้นะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นป้ายพวกนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับ สระน้ำนะครับ เออ แป๊บนึงครับ รอแป๊บนึงนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นอันนี้นะครับ แล้วพวกนี้ก็รีวิวหมดแล้วนะครับ แล้วก็กล้องพวกนี้นะครับ มันก็จะเป็นหมวดหมู่อย่างนี้นะครับ แล้ว อ่า อาจจะรีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ด้วยนะครับ ไป หาตู้เซฟบ้านนี้กันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ไปต่อนะครับ บ้านนี้นะครับ อ่ะ อ้าว นี่ควันนะครับ อ่ะ ไปต่อนะครับ เออ อันนี้นะครับก็จะเป็นตู้เซฟนะครับใครเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟนะครับเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับขออภัยกับเสียงด้วยนะครับ นี่นะครับ คือตู้เซฟนะครับก็จะเข้ามายากหน่อยนั่นเองนะครับ เข้ามายากหน่อยนะครับ อ่ามีใครเข้ามาอีกนะเนี่ยอ่านะครับเข้ามาตรงนี้นะครับ มาตรงครัวนะครับแล้วก็จะเข้ามาตรงนี้ อ้าวมีคนระเบิด อย่าพลาดอย่าพลาดหนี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  เราไม่เรา เราออกเลย เราไม่เราไม่จับเขานะเราออก <laughs> นะครับขโมยเงินก็ออกนะครับ อ่ะ Brookhaven เราเนี่ยขโมยเงินออกกันไม่ก็ ขโมยกลับ นะครับสังคมนี้ Brookhaven บางทีคนใจดีเอาเงินไปเลย <laughs> นะครับ เพราะว่าเงินไม่สำคัญในเกมนี้แต่ขโมยไปเลยก็ได้นะครับ กดเล่นเลยนะครับ บ้านหลังต่อไปนะครับ อาจจะรู้ไม่หมดนะครับบ้าน เพราะมันเยอะมาก แล้ว นะครับอ่ะมา ไม่ใช่ ผมไม่มีบ้านแมนชั่นนะครับ อ่านะครับทุกคนนะครับประมาณนี้ อ่ะ ส่วนบ้านอันนี้ใช่ไหมครับ ไม่รู้ตู้เซฟครับ อ่ะพวกบ้านพวกนี้ก็ไม่มาใหม่นะครับ ไอ้บ้านที่มาใหม่ก็จะเป็นเออขอดูก่อนนะครับ บ้านที่มาใหม่ ไอ้พวกนั้นนะครับแต่ผมไม่มี <laughs> ไม่มี Robux นะครับก็สามารถแบบ อ่ากดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ อ่านะครับประมาณนี้นะครับบ้านไหนมาใหม่บ้างนะครับ ที่ไม่เติมอ่ะ อ่าบ้านนี้นะครับบ้านหาตู้เซฟบ้านที่ยากๆนะครับ ที่ผมรู้จักนะครับ บ้านนี้นะครับอาจจะไม่เห็นตู้เซฟเพราะว่าเราต้อง เป็นดำดินนะครับดำดินมาตรงนี้เลยนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเผื่อใครอยากไปหลอกขโมยเงินนะครับ <laughs> ดูหน้า หน้าที่หล่อเท่นะครับ มา เขาบอกว่าเราต้องขุดประมาณหนึ่งทีหรือสองทีหรือสามทีนะครับ ผิดผิดผิดนะครับเอาใหม่ ไม่ได้นะครับไม่ได้มันต้อง มันต้องมันต้อง center นะครับมันต้อง center เลย center ตรงไหน center center ตรงนี้ หรือเปล่าไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่นะครับมันมันต้องเอาใหม่ถ้าเราขุดไม่โดนนะครับอ่ะ มาปุ๊บตรงนี้นะครับยืนตรงกลาง center กดหมายเลขหนึ่ง หนึ่ง มันต้องห้ามโดนอย่างอื่นเลยนะครับ เอ้ย ตู้เซฟอันนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับบางคนก็ผมด้วยนะครับ เอ้ย ขุดแค่ทีเดียวไม่ได้หรอ อ่ะแค่ทีเดียวนะครับเราจะมาโผล่ที่ห้องรับ นะครับแล้วก็นี่คือตู้เซฟนะครับอืม อ่าเราก็จะออกไม่ได้ก็ teleport นะครับ สมจริงไม่ได้นะครับอันนี้ก็ไปไม่ได้นะครับต้อง teleport เท่านั้นนะครับ อ่ะไปบ้านต่อไปเลยนะครับ อันนี้จะอาจจะเป็นบ้านสุดท้ายนะครับสามหลังพอวันนี้นะครับ อาจจะมี อี พี ต่อไปหรือยังไงนะครับ ขอผมไปศึกษาก่อนนะครับ ผมก็เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้ากดได้ก็ช่วยกันกดหน่อยนะครับ โอ้โหโอ้โหเซิร์ฟนี้ <laughs> เยอะจริงทุกคนครับ ผมจะรีบรีวิวเลยนะครับ เพื่อนแข็งแรงมาก อ่ะ ผมต้องไปแล้วนะครับ ไม่ทันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ แต่ทุกคนเห็นว่าผมแปลกไปใช่ไหมครับ ใช่ครับ ผมแปลกไปจริง ผมแปลกไปครับ เพราะว่าผมไม่ใช่ตัวเดิมนะครับ ผมคือ ผมคือใคร นี่ครับ ผมคือไดโนซีฟ้าเหมือนเดิม อันไป follow ได้นะครับไดโนซีฟ้าอย่างประมาณนี้เลยนะครับ กด stop ดูได้นะครับ และนี่คือผมนะครับ ผม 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 นี่นะครับผม ทรีกรีนสองพันยี่สิบสามนะครับ ทรีไม่มีพิมพ์ใหญ่นะครับ ทีกรีนแล้วก็ขีดนะครับสองพันยี่สิบสามนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ทรีกรีนสองพันยี่สิบสามแค่นี้ก็ก็แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไอเกม Need More Heat Need More Coal นี่คือ ผมไม่รู้นะครับ เปิดทีวีไม่ได้นะครับ มันบั๊กในเกมทีวีบั๊ก Need More Heat และ Need More Coal ผมก็ไม่รู้ว่าเตาผิงอยู่ไหน แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ